คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมิ้วจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพพิธีมหามงคลกันหน่อยค่ะเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาวัดโพธิ์ทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถวายแด่พระราชวชิรวิทยานุสิฐณวัดโพธิ์ทองไปติดตามชมภาพในพิธีมหามงคลกันนะคะ
วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ณ วัดโพธิ์ทองเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายแด่พระราชวชิรวิทยานุสิฐในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูวิสิทธิพิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะแขวงจอมทองบางมด เป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชทินานาม พระราชวชิรวิทยานุสิฐพิพิธศาสนาภาระธุราธร มหาคณิสสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดโพธิ์ทองกรุงเทพมหานคร และในเวลาต่อมาวัดโพธิ์ทองจัดพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศขึ้น โดยจัดขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานมายังศาลาพิธี โดยมีอุบาสกอุบาสิกาคณะศิษยานุศิษย์เข้าร่วมถวายมุทิตาสักการะแด่พระราชวชิรวิทยานุสิฐในโอกาสมหามงคลกันอย่างเนืองแน่น จากนั้นก็เข้าสู่พิธีทักษิณานุปทาน โดยมีพระราชวชิรวิทยานุสิฐเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยพระสงฆ์เถระจำนวน 59 รูป ได้แสดงทักษิณานุปทาน เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองและบูรพาจารย์ ในโอกาสอันเป็นมงคลครั้งนี้ด้วย พระราชวชิรวิทยานุสิฐได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2528 ณ วัดโพธิ์ทอง สำหรับสมณศักดิ์นั้น พุทธศักราช 2533 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสรุสมุฐานานุกรมของพระเทพโสพล พระราชาคณะชั้นเทพ พุทธศักราช 2534 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูธรรมธร ฐานานุกรมของพระธรรมราชานุวัตร พระราชาคณะชั้นธรรม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พุทธศักราช 2537 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวินัยธร ฐานานุกรมของพระธรรมราชานุวัตร พระราชาคณะชั้นธรรม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พุทธศักราช 2546 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูประหลัดฐานานุกรมของพระเทพมธี พระราชาคณะชั้นเทพ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พุทธศักราช 2548 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูประหลัดปัญญาวัฒน์ฐานานุกรมของพระพรหมโมลี พระราชาคณะชั้นพรหม วัดพิชยญาติการามวรวิหาร พุทธศักราช 2550 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวิสิทธิพิทยาคม พุทธศักราช 2556 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษในราชทินานามเดิม และพุทธศักราช 2567 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชวชิรวิทยานุสิทธิ์ พระราชวชิรวิทยานุสิทธิ์ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์โดยไม่มีบกพร่อง และมุ่งสอนให้พุทธศาสนิกชนมีความสามัคคีและมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมตลอดมาทำให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศิษยานุศิษย์มากมาย และเป็นแบบอย่างที่ดีให้พุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ได้ดำเนินรอยตามอีกด้วย